สวัสดี วันนี้นะคะเราก็จะมาบีบสกุชชี่เล่นกันค่ะ เย่บีบสกุชชี่อะไรก็ได้ คือไม่ได้รับคำถามอะไรเลย แต่อยากทำ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน คือสกุชชี่จะบีบเนี่ยค่ะก็จะเป็นสกุชชี่ที่ชอบบีบกันเยอะๆหน่อยนะ ก็ไม่ได้บีบอะไรมากไปดูชิ้นแรกกันเลยดีกว่าไหม ดูกุ้ง ดูกุ้งนี่ คือเมื่อกี้เห็นอะไรหรือเปล่านะ ชิ้นแรกจะเป็นใครหน้าไหนไม่ได้นอกจากคาเฟ่อีริกตัวนี้เลย คือเราใส่แพ็กเกจทับชั้นหนึ่งนะ เราจะไม่ถอดออกมาแล้ว เพราะว่าตำหนิมันโหดแล้ว กลิ่นมันก็หอมมากแล้ว มันสโลนะ มันมองไม่เห็นนะ แสงมันเยอะ คือถ้าใครอยากรู้ว่าสโลขนาดไหน ไปดูได้ในคลิปหลังๆเลื่อนลงมาดูได้ เลยนะ คือถุงมันจะหอมแล้วหรือว่าตัวสกุชชี่จะหอม ดูใหม่ หอม ไม่ใช่ อะไรวะ ไออาร์ต คือชิ้นนี้จะบีบนานหน่อยจึงนี่ครับ ก็จะเป็นคอนเนอร์ไอ ที่ไม่ค่อยสะดวกเพราะไม่ได้เปิดอะไรเลย เพราะว่าแอร์ไม่ค่อยไม่ได้ไปไว้ห้องแอร์เอาไว้ห้องพัดลมข้างล่าง แต่ข้างล่างเราก็มีแอร์นะ ตรงนี้มันจะสโลว์สุดนั้นเราชอบบีบสุด คือใกล้เกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาแกะออกมากันเลยดีกว่า นี่ <gasps> ไม่ก็กลิ่นก็น่าจะหอม หอมมากอะ นี่นะ คือตำหนิโหดเลย เนี่ยตำหนิ โหดเลย คือชอบบีบมากอะ เปลี่ยนกันคือแพ็กเกจแบบ คือแค่บีบสกุชชี่ทำไมคลิปมันนานอย่างนี้ล่ะ แฮมเบอร์เกอร์ที่ชอบบีบมากกลิ่นก็ คือมันจะขาวแล้วก็เริ่มมีตำหนิขึ้นแล้ว โอเคก็จะเป็น มากระลังที่ไม่ใช่ของแท้ แฮมเบอร์เกอร์ไม่ของ คือส่วนใหญ่จะมีแต่ของปลอม ไม่มีไม่ค่อยมีของแท้สักเท่าไหร่ของแท้ก็อยู่ข้างบนนี้ด้วย ชอบมากชิ้นเนี้ย นี่ ชิ้นนี้ก็อย่างที่บอกไปเลย ไหว คือว่ามันจะ มา เดี๋ยวเรามาดูไข่คิตตี้กันบ้างดีกว่า คือต้องไปต่อต่อตัด intro อะไรอีกใช่ไหมเนี่ย คือมันมองไม่เห็นว่ามัน slow แต่ใครรู้จริงๆว่ามันจะ slow นะ คือมันเห็นไหม เห็นอะไรหรือเปล่า เหมือนลายเซ็นเลย คือกล้องไม่โฟกัสอะ ไม่รู้ทำไม ฮะ เว้ยเดี๋ยวก่อนมาดูก่อน slow จริงๆ slow มันไม่โฟกัสด้วยแหละ มีเป็นซาเบรดมาสคอตด้วยกันเนาะ จะเป็นซาเบรดมาสคอตคือตั้งกล้องได้ดีมาก คือแพ็กเกจนี่มันไม่เหลือซากไม่เหลืออะไรละ เอ้ยปังโอยาม่าอยู่ข้างบนอะ ปังแผ่นคิตตี้ด้วย วันนี้ขอมาแบบแค่นี้จะทำเป็นในสอง อี พี นะคะ มีลายเซ็นอะเขียนว่าดิสนีย์ เดี๋ยวอ่านไม่มองไม่เห็นว่ะ เขียนว่า Disney ที เอ็น จี Made in China นะคะ ถ้าดูดีๆมันจะเห็นนะ อันนี้พูดจริงนะ ไม่ได้พูดเล่นเป็นของแท้ ไม่เชื่อถามเพื่อนที่ห้องเราได้เลย แต่หาไม่ได้เพราะคนดูไม่ได้ยืด คือซื้อต่อเพื่อนมา หูมัน ไอ้นี่แล้วเนี่ย มีลายเส้นนะ เห็นหรือเปล่า เห็นไหมฮะ แสงไม่โฟกัสเลย อาจจะเห็นนิดนึงไปแล้วเนาะ คือเก็บกล่องไว้กลัวหูมันจะขาด กลิ่นก็น่าจะกลิ่นเอ้ยหอมเลย เดี๋ยวเราไปเก็บอันนี้ก่อน ใช้ไว้ในตะกร้า คือชอบชิ้นนี้ที่สุดและที่บีบมา สโลเวอร์ แต่ว่าคือชิ้นที่ชอบที่สุดนะเป็นชิ้นเนี้ยต่อไปก็ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ไม่ค่อยชอบ ใส่ไปแก้สองชั้นนะจ๊ะ เห็นไหม คือกล้าบีบแรงไม่กลัว แล้ว แต่ก็กลัว ไม่กลัว ไม่ก็กิน กลัวตำหนิ เดี๋ยวเราต้องไปหาชนะเพื่อนพี่ที่โรงเรียนเหรอ ชนะพี่กาฟิล คือ หอมบ๊ายบาย คือหน้ามัน เหงื่อออก หกนาทีเวอร์